ดีตอนที่ให้ไปเรื่อยๆแหละลูก ต้องเปิดจิตให้ไปเรื่อยๆมันจะได้ล้างออกล้างสังสวัสดิ์ล้างสังสวัสดิ์ในนอกล้างพร้อมกัน เรื่อยๆไม่ใช่สติในสติไม่ใช่สมาธิในสมาธิ ไม่ใช่ฌานในฌานญาณในญาณตบะในปัญญา ปัญญาในปัญญาไม่ใช่ จิตในจิตไม่ใช่นะลูกนะอะไรในอะไรไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอ่ะพร้อมกันไปแล้วมันจะคลายช่วยหรือช่วยเรื่อยๆโปรดตรงๆลูกจบให้ตรงๆสังสวัสดิ์นี้ จบให้ตรงๆลูกยุติให้ตรงๆ คลายช่วยหลุดช่วยตรงๆ ถ้าอย่างอื่นตีกลับหมดลูก ถ้าถ้านอกเหนือไปจากนี้ตีกลับหมด จิตกับสรรพสิ่งอย่างนี้ตีกลับ อะไรกับอะไรอย่างนี้ตีกลับหมดลูก ฉะนั้นจบช่วยอย่างเดียวแล้วมันจะได้ เกลี้ยงเกลาไปด้วยกันนอกในลูกโลกสังสวัฏแล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นมานี้รูปนี้นามนี้กายนี้จิตนี้ รูปนอกนามนอกกายนอกจิตนอกจะได้เกลี้ยงเกลาไปด้วยกัน หมดจดไปด้วยกัน ต้องแบบไม่ใช่อะไรในอะไรลูกอะไรในสติก็ยังไม่จบเลยอะไรในสมาธิก็ยังไม่จบเลยอะไรอะไรในจิตก็ยังไม่จบอะไรในอะไรมันไม่จบมันมีแต่ฝังอยู่ในนั้น มีแต่ฝังอยู่ในนั้นลูก ยิ่งกว่าฝังเข็มยิ่งกว่าฝังหมุดอีกนะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองลูก ไม่แม้กระทั่งไม่เอง ล้อมกันไปลูก ดับล้างว่างล้างเนื้อหานั้นเลยใครช่วยโดยช่วยเนื้อหานั้นเลย เท่านั้น โปรดดีๆสังสวัสดิ์นี้ลูกถ้าโปรดดีๆมันจะล้างการโปรดไปด้วยไม่ตกค้างแต่ถ้าโปรดไม่ดีมันจะมีอะไรในโปรดแล้วมันจะตีกลับ ตีกลับมาในการโปรดนั้นมันจะกลายเป็นวนเวียนเป็นวิบากต้องชดเชยชดใช้ก็อยู่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้น ภาคทิพย์ก็ล้างภาคทิพย์เองภาคหยาบก็ล้างแบบภาคหยาบนั่นแหละ ทั้งทิพย์ทั้งหยาบเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งนั้นแหละนะเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง นั่นแหละ ดี จบช่วยวัฏฏะกันแบบสวยๆหน่อยแบบหมดแบบเกลี้ยงเกลาดีๆ อย่ามัวแต่เพลิดเพลินในการใช้จิตกับสรรพสิ่ง อย่ามัวแต่อะไรกับจิตลูก อย่ามัวแต่อะไรกับอะไร สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง อย่าว่าแต่มันไม่เกี่ยวกับอะไรเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้แต่ไม่เกี่ยวเองแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง อย่าว่าแต่ไปไม่เกี่ยวกับอะไรเลยลูกนั่นแหละ ดี ทุกสภาพทุกสภาวะนอกใน คลายช่วยหลุดช่วยเรื่อยๆด้วยประโยคสองประโยค ไม่มีเยอะ ประโยคที่มันล้างกันในประโยคเองลูกมันไม่มีเยอะ ถ้ามีเยอะมันจะเป็นวิบาก แล้วถ้าประโยคไหนมันไม่ล้างกันในประโยคนั้นเองมันจะถูกเก็บเอาไปเป็นวิบากวนเวียน นี่นะ แต่นั้นจบให้ดีๆลูก เพราะว่ามันตามกรรมตามเวรกันมาเยอะแล้วอืม มันมัวแต่อะไรกับอะไรกันมาเยอะแล้วแล้วก็วนเวียนเพราะอะไรกับอะไรเนี่ยมันเยอะแล้ว จบให้ดีๆอยู่ตรงนั้นตรงนี้ให้ยิ่งกว่าตรงนี้ตรงนั้น อยู่ตรงไหนมันยิ่งกว่าการอยู่ อยู่ตรงไหนมันก็ไม่ใช่อะไรในอยู่ไปเลยลูก อยู่ตรงไหนมันก็ไม่ใช่อะไรในอยู่ตรงนั้นไปเลยดีๆนะ ไม่ก็ไม่ใช่ตรงไม่ไปเลยลูก นั่นแหละดีดีๆนั่นแหละไม่ที่ไม่เกี่ยวกับไม่ละ จิตก็ไม่ใช่ตรงจิตไปเลยลูก ไม่ก็ไม่ใช่ตรงไม่ไปเลย นั่นแหละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ล่ะดีแล้วมันจะล้างไปเอง แล้วก็เคลื่อนไหวโปรด ทำไว้ดีๆนะ เคลื่อนไหวไปแบบไม่ใช่อะไรในการเคลื่อนไหวดีๆ มันจะได้ การันตีว่ามันไม่ได้แช่อยู่ใช่ไหม มันจะได้การันตีว่ามันไม่ได้แช่อยู่ใช่ไหม มันไม่ได้แช่มันไม่มันไม่ได้ตรงอะไรอยู่ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อืม เราก็ไปเดินตรงนั้นตรงนี้อาศัยการเดิน อะไรอริบทที่มันเดิน กายนี้ไม่ต้องไปตั้งมันอีกจิตนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งมันอีกถ้าตั้งซ้อนเข้าไปก็เรียบร้อย อุปทานปักหมุดเลยอืมอุปทานเป็นหมุดปักลงไปทันที สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้ง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับต้องไม่ต้องแล้วมันจะคลายออกสว่างออกทันที ตามนั้นลูก อยู่ตรงไหนก็นัยยะเดียวกันหมดนะดีๆอยู่ตรงไหนก็มันไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะดีๆ อยู่ตรงไหนก็ไม่ใช่อะไรในอยู่นะดีๆ ล้างช่วยกันเยอะๆมันจะได้มีแนวร่วม
เริ่มเริ่มเลยค่ะตอนนี้
แต่ถ้ามึงไม่ล้างดีๆ มันจะมีแนวร่วมอีกแบบหนึ่ง เกาะไปด้วยกัน ชาวเกาะเกาะไปด้วยกัน แล้วมึงจะซวย <laughs> มึงล้างกันดีๆล้างดีๆสิ่งแวดล้อมไหม้กันดีๆ ถ้าไม่ไหม้กันดีๆแล้วเดี๋ยวชาวเกาะมันจะเยอะแล้วจะซวย มันจะรับวิบากไม่ไหว ให้มันตรงๆตัวเนื้อหาล้างแหละดีๆหน่อย คำพูดคำจาอะไรให้มันตรงๆต่อการล้างในคำพูดเองดีๆ ไม่งั้นมันก็เอาไปเกาะได้หมด ต้องเป็นประโยคที่ทิ้งในประโยคนั้นเองเป็นประโยคที่ล้างกันในประโยคนั้นแหละลูก ประเภทที่เอาไปเกาะไม่ได้ สัมผัสตอนไหนก็หลุดตอนนั้นสัมผัสตอนไหนคลายตอนนั้นทันทีได้สดับตอนไหนคลายตอนนั้นทันที ประเภทที่เอาไปยึดไม่ได้ ดีๆนะระวังเรื่องคำพูด ทิ้งธรรมดาไปเลยลูก ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยลูกทิ้งธรรมดาไปเลย ทิ้งสภาพธรรมดานั้นไปเลยลูกจิตธรรมดา ภาวะธรรมดาทิ้งสภาพธรรมดาไปเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่แบบไม่เกรงอกไม่เกรงใจไปเลยลูกนะไม่ต้องเสียดายจิตไม่ต้องเสียดายใจไปเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยลูกเต็มที่ไปเลยนะ เดี๋ยวมันจะบรรลือเสียหน้าในการดับล้างไปเองลูกนิโรธนิพพานล้างไปเอง ไม่ไปเลยลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลย ทิ้งไอ้สภาพที่มันธรรมดาธรรมดาน่ะไปเลยลูก อย่ายกเว้น ถ้ายกเว้นเอาไว้มันก็จะกลายเป็นเหตุเป็นเชื้อไป สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เต็มที่เรื่อยๆ เหมือนกับมันจะสมุจเฉทให้เรื่อยๆจากความเป็นธรรมดาจากความเป็นสภาวะจากลักษณะทางจิตทางรูปธรรมนามธรรม นิ่งไม่นิ่งเดี๋ยวมันจะตัดขาดไปเองเลยลูก มันจะไม่เกี่ยวกับนิ่งไม่นิ่งเลยไม่เกี่ยวกับเฉยไม่เฉยเลย มันจะไม่เกี่ยวกับแช่ไม่แช่ไปเองเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยลูก เต็มที่เรื่อยๆเปิดหูเปิดตาไว้ ทะลุตัวสำรวมออกไป ตัวสำรวมเนี่ยมันคือขังอยู่งั้นเราขังมันเป็นกรอบแห่งอุปทาน ที่มันตีกรอบอินทรีย์ไว้อยู่กายจิตไว้อยู่ลูก แล้วก็ไม่เกี่ยวไปเลยนะ ไม่เกี่ยวไปเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยดีๆนะมันจะไม่แค่ไม่ลูกดีๆ